สวัสดีครับพบกับผมกีวี24และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Crab Game <laughs> หลังจากที่ผ่านเกมเครียดๆมาหลายเกมเรามาพักสมองกับเกมเบาๆชิวๆกันบ้างนะครับผม พอดีหาเกมฟรีเล่นก็เจอเกมนี้เข้าที่ไม่ซื้อเกมใหม่เพราะว่าหมดตังค์ไปกับการซื้อ Resident Evil 4 Remake ไปแล้วโอเคไปหาห้องเล่นกันเลยดีกว่า ผมว่าอารมณ์มันน่าจะคล้ายๆกับอะไรอะ Squid Game ปะ <laughs> ผมไม่เคยดู Squid Game มาก่อนนะครับก็เลย เล่นยังไงเนี่ย เอ้า อะไรเกิดมาถึงก็ตาย <laughs> อะไร
Top G.
Hello
Yeah.
โอ้เพื่อนพูดได้ด้วยอ๋อกดตัว E เพื่อ ready
Are you?
เขาพูดอะไรกัน
Do you do the gym though?
Here's my hero. No, I'm not that fat.
โอ้เวลาพูดปากขยับด้วย นี่
I'm like the super fat obesity like an
ราย ละเอียด
Do you have like?
American.
โอเคมาด่านแรกครับ Icy Iceland
<laughs> No, I don't. I'm that big.
แล้ว
You're not fat, you funny guy.
เล่นยังไงอะ
You're funny, right?
โอ้น่าจะเป็นการกระโดดไปหาก้อนน้ำแข็งที่ไม่แตกสินะ
I skateboard.
ซึ่งแน่นอนครับเราไม่ไปคนแรกหรอกใช่ไหม
Yeah, it kinda is.
Hey you go first ไม่มีใครไปเลย
Then how are you fat?
เวลามันจะหมดเอานะเนี่ย
It's when I no, I don't exercise that much.
อะไรกันวะพวกนี้
Be fat.
<laughs> เวลาจะหมดแล้วเอา ดูซิจะมีใครไปไหม
Of course, I touch electricity.
Wait, wait, wait.
ไม่มีใครไปเลย26 วิ
Hey, your birthday is about to
ผมว่าตอนสุดท้ายมันแห่กันไป
the
How do you know?
เอาไปแล้ว
12 and you're grade 7, bro. I thought you were grade 6.
Yeah, born,
ชิวเอา
bruh.
ละ โอ้มันลื่นเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย8 วิ 6เอาแล้วเราไปทางนี้ทำไม มันต้องไปขั้นต่อไปสิ
Wait.
โอ้ยผมก็ลืมตัวแตกกันหมด ให้เราก็ลืมมันให้ไปขั้นต่อไปผมจะไปโดดทางขวาเพื่ออะไรวะ โอ้ยนี่หยิบได้เหรอ
No.
Yes, you are. You Andrew T.
โอ้คว้างนี่ไง
No,
พูด อะไรไม่รู้เรื่อง
I don't like do. I just like do some push-ups.
Oh,
คุยกันรู้เรื่องสองคน
Can you do a push-ups?
one
ทำอะไรอะด่านนี้
Man, I'm not gonna kill you.
เรามีไม้
We're gonna help each other.
ก็คือเอาไม้ไล่ตีเหรอ
Oh my god.
เราเป็นฆาตกรใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Kill it, kill.
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Oh my god, I'm low.
โอ้ยมีปืนด้วย มีคนมีปืน
Bro, I'm already winning.
ใครวะเนี่ยใคร
I'm killing somebody. Man, why you fighting like Ghost of Tsushima?
เจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวชิ่งก่อนชิ่งก่อนชิ่งก่อน
No. Where did it? Oh, there.
ค่อนข้างมืดครับแมปค่อนข้างมืด ออกมาสไลด์ได้
Nope.
No.
ผมมองอะไรไม่เห็นเลยครับ
Where are you? I can't see you. Kill us, Come on, kill him.
โหแล้วเขาได้ ปืนได้มีดแต่ผมได้อะไรเนี่ยได้กิ่งไม้
Hey! Come on, come on, come on.
แอบครับแอบแอบ
Hey, I still have it.
โอเคผมน่าจะรอด อย่างนี้คือชนะใช่ไหม น่าจะชนะ อ๋อแล้วคนที่รอดก็จะมาแข่งกันต่อ โอเคเข้าใจไม่ยาก แล้วด่านนี้ทำอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมตัวแดงอ่ะ อ๋อ เรา
Come on, man.
อ๋อ
Up.
ต้องแปะ โอเค
Wow.
เหมือนกับส่งไม้ต่อครับ คือเราห้ามโดน ถ้าเราโดน ตอนเวลาหมดเราจะตาย โอเคตรงนี้น่าจะปลอดภัยครับ <laughs> ให้เขาตีกัน Let them fight ใครวะเนี่ย
What? You can do that?
Hey,
อย่า
Get him, get him, get him. I'm the target.
<laughs> มันไล่หลัง วะ
I have to.
โอ้ยโอ้ยโอ้ ย
Ah, what the heck? I tell you.
เฮ้ยเฮ้ยเวลาจะหมดเวลาจะหมด
Everybody's slowing me down.
เวลาจะหมดเวลาจะหมด
Gosh, dang.
Nah, you dead.
โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
Hey.
โอ้ยแย่ แย่
You ain't dead.
เวลาเวลา
Hey, faster. Oh, he's dead.
<laughs> อย่า
How can you not hear the music?
อย่าอย่าเวลา10 วิแย่แล้ว10 วิ
How can you not hear it?
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว5 4 3 2
What? Oh, yes, bro. Oh, yeah.
ขอ โอเคมาเอาใหม่ครับมากด ready ตรงนี้ ฮยะ โอเคมาแหมกว่าคนจะครบรอนานเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหคนเยอะมากครับรอบนี้
It's a great crab game exercise.
ให้หา player แล้วก็ซ่อน อะไรสักอย่างครับอ่านไม่ทันเอ้าเราคือฆาตกร
We gotta fight.
ทำไมเราเดินไม่ได้อะโอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดินนิ่งตายซะเหอะเองอะ
Run, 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 get out, run.
โอเคเราฆ่าได้แล้วก็คือ ทำยังไงอะซ่อนเหรอ โอ้ฆาตกรอยู่นั่น ไอ้นี่เอาไว้ผลักแม่ฆาตกรเข้าใกล้แน่เลย ตกใจเอ้ยเราพวกเดียวกันนาย ไอ้พวกชื่อแดงต่างหากที่เป็นตัวร้าย โอ้โดดขึ้นได้ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วย อ๋อเหมือนกับถ้าปลาโดนแล้วจะโดนสตันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อุ๊ยอุ๊ยอย่าผลักเราสิเดี๋ยวก็ตายหรอกอย่า ไอหมอนี่ผลักเพื่อน อย่าผลัก เฮ้ยมาแล้ว มันมา แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน อุ้ยอย่าโดนฆ่านะ อย่าแทงเรา9 วิครับเราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ แอบตรงนี้แอบตรงนี้ โอเค เหลือ10 คน
Wow.
<laughs> ทำอะไรเนี่ย แบ่งเป็นทีม เราคือทีมอะไรอ่ะ อ๋อเราคือทีมแดง ยึดจุดยึดจุดยึดจุดโอเคยึดจุดครับยึดจุดยึดจุด ใครจุดน้อยสุดทีมนั้นตายทั้งทีมผมว่าใช่
Why
ชัวร์
these ones?
นี่ยึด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  โอ้เรานำแล้วเรานำแล้วเรานำแล้ว เยี่ยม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  ทำงานดีมากเพื่อน <laughs> กระจายกันไป เฮ้ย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 
But give me that.
จะแพ้จะแพ้เอาจะแพ้เอา โอเค
Hey, first place.
<laughs> โหอยู่ๆแต้มก็ดีดมาเป็นที่หนึ่งเก่งมากเพื่อน ด่านเดิมอีกแล้วเหรอ โอเคเราไม่ได้เป็นฆาตกร เอาไม่ใช่นี่ ก็คือปาเรื่อยๆจนอีกฝั่งตาย ใช่ไหม โอเค เรายิงฟรีครับ โอ้ยมันมาแน่เลย
Ah!
มันมาแน่
No, not me. No, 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 no.
มันมา แน่
Ah! No.
<laughs> ทำไมเสียงเขาอุ๊ย
Please, no.
อะไรเรา เอาตายเลย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจก็นายจะมาเล่นเราอ่ะ ใครวะเนี่ยแอบอุ้ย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  เอาเซิร์ฟหลุด กำลังมันเลยปะโถเอ้ย โอเคไม่เป็นไรหาห้องใหม่ก็ได้
Oh, you guys talk about you guys.
<laughs> คือยังไงอ่ะ อุ้ยอ๋อคืออยู่นานแล้วมันจะแตกใช่ไหม ใช่แน่เลย เฮ้ยเฮ้ย
Yeah,
อ๋อไม่ได้อยู่นานแตก คือถ้า
Yo, you suck, bro. I was freaking kill you, bro.
หิมะ เริ่มแตกเราถึงจะกระโดดไปอันอื่น
Like, look at you, bro.
ผมไม่รู้อ่ะ
Oh my god, wait, what?
อุ้ย
It's a toddler, bro.
มีเสียงเด็กผู้
Why is the toddler in here, bro?
หญิงด้วย
I was literally you little Indian.
Yo, yo, why would you
โอ้ไอเขาแดงนี่
Bro.
toxic
Go back to your mommy's room, bro.
<laughs> มันพูดไม่หยุดเลย ผมมายืนห่างๆดีกว่าไอพวกบ้าน่ะเสียงดังชะมัดเลยอ่ะ อุ๊ย อันนี้คุ้นๆ ก็คือ red light green light เอาละไม่ยากไม่ยากอันนี้ <laughs> ตัวแตกไปแล้ว
Push him up, Dragon. Push him up, go.
โอ้ยพูดอะไรกันเสียสมาธิ
You're a literal Indian. You're like a literal Indian kid, bro.
ไม่มี ใครตาย
You don't have enough. You don't have enough. You don't have enough emotion.
ทำไมมันไปเร็วกัน อู้เรียบร้อย
You don't have enough attention terms, bro.
ผมอยากให้ไอ้ขาวแดงนี่ตายมากเลยมันพูดมาก ตายซะเองไม่ตายเหรอวะ รอดได้ไง
You literally suck. You literally suck. I swear to God, bro. I swear to God, bro.
อุ้ยเกือบไป
No, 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 bro.
โอ้ย
I literally 50, bro. I swear to God, I swear to God, I swear to God. Is this your daddy? Is this your daddy?
พูดอะไรกัน
Is this your daddy? Your daddy looks like a motherfucking
พูดอะไรกัน
a bad thing in your bad Indian servers.
หนูถ้าผมได้เป็นฆาตกรนะผมจะเชือดมันคนแรกเลยเนี่ย ผมจะฆ่ามัน
Come on, bro.
รำคาญนี่ไงตายดิ ตาย รำคาญอ๋อ
Kiwi, bro. I literally don't like Kiwi.
โอ้ยโอ้ยมันเล่นเก่งมันเล่นเก่ง
Like first.
<laughs> มันเก่ง ทำไมไม่มีคนฆ่ามันเลยอ่ะเหมือนกับผมถูกรุมเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย ไปฆ่ามันดิ ตีไม่ตายนั่นแหละสุดยอด ให้มันหุบปาก <laughs> ไอ้เขาแดงยังอยู่ผมจะต้องหมายหัวมันรอบนี้ มันไส้มันพูดมาก <laughs> ทำลายสมาธิ ทำอะไรอ่ะ อ๋อก็คือ เราจะมีมงกุฎบนหัว เราอยากให้ไอ้พวกไม่มีมงกุฎขโมย โอเค เล่นไม่ยาก เราโดนหรือยังอ่ะอุ้ยเราโดนขโมยไปแล้ว เฮ้ยอย่าดิเอามาเอามา เอามา ไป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  มันจะมาเอาหมวกอย่า โอ้ย เอามงกุฎมา เอามาไอ้หมวกแดง เอ้ ย
I'm gonna raise your mother fan bro. You're big Walter White, bro.
ไอ้เขา
I swear to God, you guys suck. You guys suck, bro. You guys suck. You can't even aim.
ตีมา
You can't even get the hat from me.
เอาคืนมาเอาคืนมา
They get the hat, bro.
พี่ต้อยหมวกฟ้า อย่า สกอร์ผมเยอะผมไม่ตายหรอกรอบ
Oh my God, bro. Come here, bro. Come here, bro.
เนี้ย
Come here, bro. Come here, bro. You got so lucky, bro, but you're gonna die, bro.
เลยกี่วิ อ่ะโอ้ 40 กว่าวิเลย
But that's suck, bro. Hi.
เคแอบก่อนแอบก่อน
Hi, Brad.
ไม่น่าจะมีใครเห็นผมครับ
You guys suck, bro. I swear to God,
เนียนเนียนเนียน
Walter White, bro. You guys.
<laughs> ไล่กันเลย
Bro.
อุ๊ยอุ๊ยเราอยู่ด้วยกัน เพื่อน
I swear to God, bro.
<laughs> เอามา อ๋ออย่าขวางสิ
Come here, bro. Come here. Come here, bro.
โอ้แย่ แล้ว
You can't debate me, bro. You can't debate me, bro. You literally suck, bro.
อุ้ย
God, bro.
เอามานี่
What's up? What's up?
<laughs>
What's up? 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 You're dead, bro.
โอ้ย
You're dead. You're dead. You're dead, bro. I swear to God, you're
ไอ้พวกแต้มน้อย <laughs> ตายซะ
literally dead, bro. You're literally dead, bro.
โอ้กลายเป็นอะไรเนี่ ย
You're dead, bro. You're dead.
ไอตัวพูดมากยังอยู่ครับดีเลย ผมขอจัดการมาด้วยตัวเอง หาจุดอีกแล้ว หาจุด โหผมอยู่ทีมเดียวกับไอ้เขาแดงโอเคเราจะร่วมมือกันก่อนก็แล้วกันนะรอบนี้ เดี๋ยวฉันจะฆ่านายรอบหน้า โหอันนี้ฟ้าเยอะมาก ไอ้สีฟ้ามันมาแอบเอาไว้ตรงนี้อุ้ย เฮ้ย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 สีแดงต่ำสุดเลย สีแดงแต้มต่ำสุด โอเคโอเคขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ยัง รอดอยู่ยังรอดอยู่
You guys, bro, you guys like 1 point away, 1 point away.
ด่านนี้ไม่เคย เล่น
Bit of an expert, bro. You all of you guys here, you're gonna.
คือต้องรีบวิ่งไปให้ถึงก่อนใช่ไหม <laughs> โอเคโอเคโอเค
Oh man, I got lucky, bro.
โอ้ยโอ้ยเอา อ๋อมันเด้งมันเด้งมันเด้ง มันเด้งได้ ไปเลยครับ รวดเดียวเลย
Bro, you guys win, so I can just like.
รวดเดียวเลย อุ้ย มันยาก <laughs> เฮ้ยมันยาก ทำไงอ่ะ แย่แล้ว มันยากนะเนี่ย โอเคสวย
Shit, now so easy.
อุ้ยไอขาวแดงมันชนะแล้วอุ้ยมันเก่งอ่ะอย่าดิอุ้ยแย่แล้ว
So
แย่แล้ว ไอ้ขาวแดงมันชนะแล้วผมจะต้องฆ่ามันเพราะฉะนั้นผมจะไม่ยอม
I remember.
ตายตรงนี้หรอก ไม่ยอม ตาย เฮ้ย80 วิ
Yo, bro, you're looking like a hoe, bro, brother. You know that game in Wild Rift, the whole
ใจเย็นครับใจเย็นอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบโอเคโอเคอุ๊ยอันนี้
game, bro.
ปึ๊บไป โอ้ย60 วิ60 วิ อย่า แล้วต้องผ่านยังไงต้องสไลด์เหรอ อันเนี้ยเร็วมากเลย เดี๋ยว สไลด์โอเคผ่านแล้ว50 วิ50 วิ50อุ้ยมันแกล้งเรามันแกล้งอย่าแกล้งดิไอ้มันดักเกิดไอ้เวน มึงนะมึงนะ
No way.
ตายตายกันให้หมด
Nah, we good, we good, we good.
ตายกันให้หมดนี่แหละ
We good.
ไม่ต้องมีใครรอดหรอกเฮ้ยผมรอดผมรอด
Rip your mama, bro.
ชิบหาย <laughs> โอ้ ตายกันให้หมดไม่ต้องมีใครรอด
Operation.
โอ้ย ไม่ โอ้
Rim in my car.
ไอ้เขาแดงตายใช่ไหมบอกผมทีมันรอด โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนอ่ะเป็นเกมที่มันมากเลย <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นกันอีกดีกว่าเนอะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม